ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิงมอเตอร์ช่องที่รวมทุกเรื่องราวเกี่ยวกับยานยนต์ทางทหาร รถถังรถหุ้มเกราะและเทคโนโลยีการรบสมัยใหม่ที่นี่เราจะพาคุณไปรู้จักกับพลังแห่งอนาคตของสมรภูมิรบที่แท้จริง วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของเทคโนโลยีการรบยุคใหม่ กับการรีวิวสุดพิเศษของรถถังรุ่นล่าสุดของประเทศไทยในปี 2025 รถถังต้นแบบแห่งอนาคตที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อเปลี่ยนสมดุลขององค์การรบในศตวรรษที่ 21 อย่างแท้จริง รถถังไทยรุ่นนี้ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดด้วยแนวคิดแห่งอนาคตที่เน้นความคล่องตัว ความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เข้ามาช่วยในการรบ ไม่เพียงแต่เป็นพาหนะทางทหารแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของพลังอำนาจและนวัตกรรมทางยุทธวิธีของกองทัพไทย การออกแบบภายนอกถูกสร้างขึ้นอย่างมีมิติ มีลักษณะล้ำสมัยด้วยเกราะที่ใช้วัสดุผสมใหม่ที่สามารถทนต่อแรงระเบิดและกระสุนเจาะเกราะได้ดีกว่ารุ่นก่อนหน้า น้ำหนักโดยรวมถูกปรับให้สมดุลกับกำลังของเครื่องยนต์ เพื่อให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วทั้งในสนามรบแบบเปิดและในพื้นที่ทุรกันดาร หัวใจสำคัญของรถถังคันนี้คือเครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่ให้กำลังมากกว่า 1,500 แรงม้าพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติที่ปรับจูนตามสภาพพื้นผิวอัตโนมัติทำให้รถถังสามารถเปลี่ยนจากการเคลื่อนที่บนพื้นราบไปสู่พื้นที่ขรุขระได้โดยไม่เสียความเร็ว ระบบช่วงล่างใช้เทคโนโลยีไฮดรอลิกที่สามารถปรับระดับความสูงได้ตามสถานการณ์ เช่นการลดระดับเมื่อต้องพรางตัวหรือเพิ่มระดับเมื่อต้องข้ามสิ่งกีดขวางขนาดใหญ่ ในส่วนของระบบอาวุธรถถังรุ่นนี้ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร ที่สามารถยิงกระสุนหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นกระสุนเจาะเกราะแรงสูงหรือกระสุนระเบิดแรงดัน รวมถึงสามารถปล่อยจรวดนำวิถีได้จากลำกล้องเดียวกัน มีระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลที่เชื่อมต่อกับเซ็นเซอร์ตรวจจับความร้อน กล้องอินฟราเรดและเรดาร์ตรวจจับเป้าหมายรอบตัว ระบบ AI จะคำนวณวิถีกระสุนและการเคลื่อนไหวของศัตรูแบบเรียลไทม์ทำให้สามารถยิงได้แม่นยำในทุกสภาพอากาศ เกราะภายนอกถูกพัฒนาให้เป็นแบบปฏิกิริยาไฟฟ้า ที่สามารถตอบสนองเมื่อถูกโจมตีด้วยกระสุนเจาะเกราะ โดยจะส่งแรงระเบิดย้อนกลับเพื่อลดแรงทะลุทะลวง นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันแบบ active ที่ใช้เรดาร์ตรวจจับจรวดนำวิถีหรือขีปนาวุธที่เข้ามา จากนั้นจะปล่อยสัญญาณรบกวนหรือยิงสกัดก่อนถึงตัวรถถัง เพิ่มโอกาสรอดในสนามรบจริงได้อย่างมหาศาล ห้องควบคุมภายในของรถถังออกแบบให้มีความทันสมัยคล้ายห้องนักบินของเครื่องบินรบ มีหน้าจอดิจิทัลรอบด้านที่สามารถแสดงข้อมูลยุทธวิธี สภาพอาวุธและตำแหน่งเพื่อนร่วมรบแบบเรียลไทม์ ระบบสื่อสารเชื่อมโยงกับกองบัญชาการผ่านดาวเทียม ทำให้สามารถรับคำสั่งหรืออัปเดตข้อมูลสนามรบได้ทันที นักขับและพลปืนสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยระบบ AI ที่ช่วยวิเคราะห์และแนะนำการตัดสินใจในเสี้ยววินาที อีกหนึ่งจุดเด่นของรถถังไทยปี 2025 คือระบบพรางตัวแบบอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งสามารถเปลี่ยนโทนสีของตัวถังให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นป่าเขียวทะเลทรายหรือเขตเมืองเพิ่มประสิทธิภาพในการหลบหลีกการตรวจจับด้วยกล้องความร้อนหรือโดรนศัตรู นอกจากนี้ระบบควบคุมพลังงานในรถยังออกแบบให้ใช้แบตเตอรี่ไฮบริดร่วมกับดีเซล ทำให้มีอัตราการใช้เชื้อเพลิงที่ต่ำลงและเสียงเครื่องยนต์เบาขึ้น ลดโอกาสในการถูกตรวจจับ การทดสอบภาคสนามแสดงให้เห็นว่ารถถังรุ่นนี้สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุดกว่า 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนพื้นเรียบ และยังคงรักษาความคล่องตัวแม้ในพื้นที่ลาดชันหรือโคลนลึก การเลี้ยวทำได้อย่างมั่นคงระบบเบรกแบบแม่เหล็กไฟฟ้าทำงานเงียบและตอบสนองได้ดีทำให้การควบคุมเป็นไปอย่างราบรื่นแม้ในสภาพสมรภูมิจริง สิ่งที่น่าทึ่งคือการบูรณาการระบบโดรนลาดตระเวนเข้ากับรถถังโดยตรง